สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย episode ที่ 558 คลิปนี้พบกับขุนศอกทะลวงฟัน กิตติ สจ.แดนระยองปะทะกับเลโอนาร์โด โจซี่ นักชกชาวอิตาลี เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2562 หรือ 2019 ในรายการไทยไฟเบตง 2019 ที่เบตงจังหวัดยะลากติกามวยไทยแบบคาดเชือก ในพิกัดน้ำหนัก 70 กิโลกรัมกำหนด 3 ยกยกละ 3 นาทีพักหนึ่ง เพื่อไม่เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบ่นไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยไทยอีสานเป็นครั้งคราว พร้อมสาระและไร้สาระ เชิญสลาลา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ มาแล้ว เขาละกิตติ สจ.แดนระยอง ยังไงไปไหน นี่นั่นกรรมการเอาไม่มาฉันก็เดินไปตรวจเองได้ ตรวจนู่นนี่นั่นกำหำไปทีหนึ่งอาจารย์ประธานสุคนธปฏิภาค กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีเพียงผู้เดียวคนอื่นไม่เกี่ยว <laughs> มาสอดรู้สอดเห็นเกี่ยวกับประวัตินักมวยเลโอนาร์โด โจซี่ นักชกชาวอิตาลีอายุ 22 ปี น้ำหนัก 70 กิโลกรัม สูง 180 เซนติเมตร ชกมา 37 ครั้งชนะ 30 แพ้ 5 เสมอ 2 ส่วนกิตติ สจ.แดนระยอง ขุนศอกทะลวงฟันอายุ 19 ปี น้ำหนัก 70 กิโลกรัมเท่ากันสูง 182 เซนติเมตร ชกมา 83 ครั้งชนะ 72 แพ้ 11 เสมอหาได้มีไหม กิติเป็นนักชกชาวท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรีมีคำขวัญอยู่ว่า น้ำตกลือเรื่องเมืองผลไม้ พริกไทยพันธุ์ดี อัญมณีมากเหลือ เสื่อจันทบูรณ์ สมบูรณ์ธรรมชาติ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช รวมญาติกู้ชาติที่จันทบุรี อ๋อ อย่างสามขุมเข้าสู่มุม กิตตินี่ไม่ธรรมดาความใฝ่ฝันเขาอยากเข้ามาอยู่ไทยไฟท์นี่แหละ ก็คงสมพรปากเอ้า กติกามีโน่นนี่นั่นเด้อเข้าใจแสดงสปิริตของตัวเอง ไปเข้ามุมซะ ความใฝ่ฝันของกิตติก็หมายถึงว่าอยากจะเข้าสู่ไทยไฟท์เต็มรูปแบบ แต่ ก็ถือว่าเป็นสี่อวตารชุดที่สอง เพราะว่าชุดแรกนั้นก็จะมีสุดสาครไซโยก ยอดแสนไกลและอีคิวซัง ชุดที่ 2ก็จะมีแสนชัย แล้วก็ชนะจน
Tonight, one win
เต็งหนึ่งและเขาละ
by spectacular fashion that last bout.
กิติ สจ.แดนระยองยกแรกแหกหมานครับพี่น้อง นักมวยต่างชาติใครก็ช่างในรายการนี้สามารถที่จะน็อก พวก4อวตารได้ รับไปเลย 100,000 บาทจาก
Fighter we have
น้ำดื่มตราช้าง
fight outside
ยังไง
I don't think
ขุนศอกทะลวงฟัน
PTT.
ผมจั่วหัวโปกเอ้ยกองอาญะไปแล้วเอากรรมการให้โอกาส ยังไม่นับ พอเป็นยกแรก เรียวแรงยังไง โอ้หักเหลี่ยมหักแยกกันยังวะ แยกโส อ้าวขอโทษขออภัยเกิดอะไรขึ้นฮะ จิ้มตาหรือเปล่า อุ้ยฟันยางฟันยางเป็นไร ฟันยางปลอมเหรอ มันเข้าเหงือกเหงือกเข้าฟัน <laughs> อ๋อเปลี่ยนไหม มันปลิ้นเหรอ โดนศอกหรือโดนอะไรอ่ะ เปลี่ยนไหมเอาไม่เปลี่ยนหรอกมีแค่นี้อันเดียว <laughs> เอาไป <laughs> เป็นไม่เป็นไรนะเอา สู้กันต่อ ยกแรกอย่ากระพริบตาครับพี่น้องกิตติเจ้าของฉายาขุนศอกทะลวงฟัน สมฉายาไหมผมจั่วหัวปกไว้แล้ว งานนี้โอ้โหขุดขุดขุด ยังไง อย่าให้มีน้ำโห โอ้กำลังห้าวเลยอ่ะอายุ19 ปีอ่ะครับพี่น้องเอ้ย ยังไงทุกวันนี้ไปขายทำสวนทุเรียนอยู่เหรอมีรักแฟนมวยคิดถึงอยู่นะกิตติเตะล่างเข้าไปทีหนึ่ง กิตติของเรากางเกงดำนี่แหละครับส่วนโจอี้โจซี่กางเกงขาวยังไง โอ้ยโอ้ยยังล็อกของคอยไว้ก่อนแยกกันยังวะ แยกโซแยกโอ้โหกรรมการพูดเพราะ <laughs> เอาโอ้ยศอกยังไงยังไงต่อหมัดไปก่อนเอาแลกกันด้วยศอกโอ้โหจามคนละเล่มโอ้ยศอก <laughs> อ้าวแยกกันยังวะ ยังไงต่ออย่ากระพริบตาครับพี่น้องถ้ากระพริบตาจะมองไม่เห็นภาพเด็ดๆยังไงโอ้โหศอก หูกระเด็นไป300 โยชน์ปักเข้าไปอีก อุ้ยพกขวานมาด้วยเหรอ สมฉายาหรือไม่ เขาละขุนศอกทะลวงฟัน
Like a bear on honey.
แยกเอา ศอกกันซะเอา ยังไงต่อศอกเข้าไปอีกศอกเข้าไปอีก
Pressure.
หลบยังไงเนี่ยมาทางซ้ายทางขวาเอาล่างก็มีเข่าอีกเข่าอีกแยกกันยังว่า กรรมการพูดเหนื่อยเหลือเกิน <laughs> อ่ะจะว่าหาโยนเขายาวไปไม่เป็นไรโดนเตะเข้าไปอีกยังไงต่อบ้องหูอีกทีหนึ่งเสียบเข่าไหมไม่เสียบศอกโอ้โห มุดเข้าไปเลย นี่เด็กมันห้าวเด็กมันห้าวอายุ19 ปี หมดยกร่างโอ้ คุณพระระฆังช่วยอีกแล้วครับท่านแหม เอา มีภาพ slow motion ดูกันสักนิดหนึ่ง นี่ไง นี่ไงศอกด้วยเอามัดด้วย เอาสิใครอยากได้เงินแสนนักมวยต่างชาติมาน็อกสี่อวตารไปเลย ยังไงต่อโอ้โหขุดง่อนต่อ ท้ายทอยนั่นแหละง่อนต่อปากเข้าไป ขากหน้าเข้าไปอีกที ยังไงต่อสับสับไหมสับไหมโอ้ ใจสลาบขีดขูด ใจจะหลาบจะขูดโอ้จะหลุดจะขาดเอาละยกที่สองยากระพริบตาครับพี่น้องไม่มียกที่สาม อะไรจะเกิดขึ้นเอาสิเอาสิเอาลืมฟันยาง <laughs> เอาใส่กันก่อน ให้เรียบร้อยเอายกที่สองอย่ากระพริบตา อย่าเพิ่งไปล้างถ้วยล้างจานอย่าเพิ่งเข้าห้องน้ำโอ้ยขยับเข้าหาซ้ายขวา โอ้โหทบลงกองอ่ะเนาะ นับไหม นับไม่นับเหรอให้โอกาสอีกแล้วเก็บตัวต่อยังไงศอกเข้าไปก่อน เอาแล้วเว้ยโดนด้วยเลือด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 กำเดาหัวออก โอ้ยนับสิกรรมการอ่ะจะเหลืออะไร ไม่ลุกไม่ขึ้นเอาปลอบใจกันหน่อยใจเย็นมากลา แพทย์ประจำสนามมาแล้วอาจารย์จิรศักดิ์ปุภาชาติ โอ้โหสะใจมีรักแฟนมวยครับอย่างนี้สีวตานเห็นอยู่แล้วล่ะครับ ของไทยไฟ ในชุดที่สองดังที่กล่าวมาแล้วนั่นเอง ยังไงต่อโอ้โห เอาขอโทษขออภัยกราบลงงามๆ ตามธรรมเนียมอุ้ยนี่ไง นี่ไง อุ้ย เนาะ อะไรกันนักกันหนาเนี่ย ดูสิ โอ้เก็บปวดรวดร้าว โอ้โหยังเอาขวานมาสับ อ่ะเป็นหน้าที่ของคุณเดียวคุณเป๊กเชิญครับ ยังไง ว่ากัน ไป
I was going to say mayor, but yeah.
The mayor of Elbow City.
เอาละครับ ประกาศผลนะครับ
All right, let's get confirmation from our MCs.
The winner กิตติ สจ.แดนระยอง from Thailand ยินดีกับผู้ชนะนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจกับผู้ที่แพ้ไปในวัน ดีด้วยนะฮะต่อยดีจริงๆทั้งคู่นะครับ มีโอกาสกลับมาเจอกันอีกแน่นอน
ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ รวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัด สวัสดีครับ